ครับสวัสดีครับเมื่อวานก็จัดงานสงกรานต์ คือ เรา มี คนไทยอยู่ในเปรูตอนนี้ประมาณสัก60คนนะครับ ในลิมาเป็นส่วนใหญ่นอกนั้นก็มีประปราย เมื่อวานก็ จัดงานสงกรานต์เล็กๆง่ายๆนะครับ มีสรงน้ำพระ แล้วมี รดน้ำแต่ไม่มีดำหัวนะครับรดน้ำง่ายๆแล้ว เชิญทานข้าวกัน นอกจากนั้นก็มีนิดหน่อยก็คือว่า เนื่องจากว่าผมเชิญท่านทูต มาเลเซีย ท่านทูตออสเตรีย มาร่วมด้วยก็เลยมีแบบ รำวงเล็กๆเป็น ตัวอย่างก็มีคนเข้าร่วม พอสมควร เรียกว่า เป็นโอกาสอันดีนะครับคนไทย หลายคน ก็ขอบคุณผมนะครับบอกว่าอยากจะมาอีกผมก็ ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ เปิดทำเนียบต้อนรับคนไทย ในช่วงเวลา2ปี เราแทบจะเรียกว่า ไม่ได้มีโอกาสพบปะสังสรรค์กัน คือผมก็เคยจัดเป็นระยะระยะบางครั้ง หาก สถานการณ์ดีนะครับก็จัดบางช่วงสถานการณ์ ไม่เปิด ก็ ว่างเว้นไป เรียกว่า เขา แบบขึ้นขึ้นลงลงนะฮะ เขาเข้าออกออกก็ตามสภาพ แล้วก็ คุยกันผมก็เล่าให้ ท่านทูตบางท่านฟังว่าผม ในช่วงเวลาที่ผ่านมา2ปีเนี่ย ผมไปทำงานทุกวันนะครับไม่ว่า คือหมายถึงว่าถ้าเป็นวันปกตินะครับไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงก็แล้วแต่แต่ว่าสำหรับผมเนี่ยก็เป็นการที่ make statement ว่าผมจะต้องไปทำงาน เพื่อที่จะให้คนไทยเห็นนะครับอย่างน้อย เจ้าหน้าที่ท้องถิ่นก็จะได้เห็นนะฮะว่าผมไปทำงานเพราะว่าผมออกจากบ้านก็จะต้องมีการประสานกันไปนะครับทาง ตำรวจที่รักษาความปลอดภัยก็ จะได้รู้ว่า ทูตไทยไปทำงานนะฮะส่วนคนอื่นปิดหรือว่าอะไรก็เป็นเรื่องของคนอื่นก็ เป็นเรื่องของดุลพินิจของแต่ละท่านนะครับ สำหรับผมที่นี่ ผมทำงานทุกวันมา2ปีนะฮะ แม้ว่าบางช่วงจะเป็นช่วงที่ ยากลำบากพอสมควรแต่ ก็ไม่เคยว่างเว้นนะครับผ่านเคอร์ฟิวผ่านสถานการณ์ฉุกเฉินมา2ปี ตอนนี้ดูท่าทางดีขึ้นนะครับ คนส่วนใหญ่ก็ มีความมั่นใจ สังเกตได้จากการที่ ไปตามถนนเนี่ยคนก็เยอะขึ้นเว้นแต่วันนี้นะครับผมเดินไปที่สถานทูต วันนี้จริงๆเนี่ยเป็นวันหยุดของ เปรูพรุ่งนี้ก็เป็นวันหยุดของเปรูผมก็เดินไป สถานทูตปกติก็แบบวันหยุดยาวๆก็จะเดินไป ดูความเรียบร้อยบ้างนะครับไปส่งน้ำพระที่ สถานทูต เดินกลับมา ความที่วันนี้เป็นวันหยุดก็เงียบๆนะครับเงียบ คงเป็นแบบนี้อยู่ทั้งอาทิตย์ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวของเปรูแล้วก็ใน ลาตินอเมริกาเป็นโรมันคาทอลิกนะครับดังนั้นก็เป็น ช่วงหยุดยาวนะครับพอวันจันทร์ผมก็จะไปที่โคลอมเบียไป ทำโรดโชว์ที่โคลอมเบียกับ มหาวิทยาลัยเซนต์โทมัสซานโตโทมัส ที่กรุงโบโกตานะครับ จะเป็นการเดินทางไปกรุงโบโกตา ครั้งที่2ของผม คงใช้โอกาสนี้นะครับแนะนำประเทศไทย แล้วดูโปรแกรม ที่เราจัดขึ้นก็เป็นเช่นนั้นแนะนำประเทศไทยทั้งเรื่อง ทุกอย่างนะครับ ก็จะมี session หนึ่งที่ผม พูดถึงประเทศไทยเป็น country profile นะครับประมาณครึ่งชั่วโมง ผมก็คงจะบรรยาย ในหลายแง่มุม เรื่องของการเมืองเศรษฐกิจสังคมเรื่องที่ควรจะรู้เกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ นอกจากนั้นก็ได้รับความ ร่วมมืออย่างยิ่งนะครับจากชุมชนชาวไทยที่อยู่ในสหรัฐที่จะมา ช่วยในเรื่องของการทำโรดโชว์ครั้งนี้นะครับ ส่วนเดือนหน้า แผนการก็คือจะไปที่เวเนซุเอลานะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ กำลังเกิดขึ้นนะครับสำหรับ ท่านที่ เดินทางในช่วงนี้ช่วงสงกรานต์ก็ขอให้มีความปลอดภัยนะครับ หลายท่านไปสงกรานต์ต่างจังหวัด จะกลับกรุงเทพหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ขอให้มีความปลอดภัยเพราะว่าช่วงนี้มี รถรา ในถนนเยอะมากนะครับบนท้องถนนเราก็คงต้อง ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับก็ทักทายมา จากกรุงลิมาวันนี้เป็นวันที่ 15 เมษายน เวลาตอนกลางคืน ที่กรุงลิมาครับ สวัสดีครับ